เหรียญห้าบาทตัวติดผลิตน้อยหายากเหรียญนี้จะเป็นเหรียญ ครบรอบห้าสิบพระชนพรรษานะคะเนี่ยค่ะ พระชนพรรษาห้าสิบนะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลัง ราคาเริ่มต้นที่สามร้อยถึงถึงหกร้อยบาทค่ะเหรียญนี้นะคะสามร้อยถึงหกร้อยบาท ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีข้อความค่ะห้าธันวาสองห้าสองศูนย์นะคะปีสองห้าสองศูนย์ค่ะ พระชนมายุห้าสิบพรรษาชิ้นนี้ราคาห้าบาทแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านแบบนี้ค่ะด้านหลังมาดูด้านหน้าด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รัชกาลที่เก้าสยามมินค่ะเราก็จะเรียกเหรียญนี้ว่าสยามมิน เหรียญเหรียญแบบนี้นะคะจะมีจะมีอีกรุ่นหนึ่งบล็อกหนึ่งตรงนี้จะเขียนว่าประเทศไทยอันนั้นอ่ะไม่มีราคารับซื้อนะคะก็ราคาอยู่ที่เกินหน้าเหรียญนิดหน่อยป้านาถรับซื้ออยู่ที่เจ็ดบาท ที่เขียนว่าตรงนี้ประเทศไทยค่ะส่วนเขียนตรงนี้นะคะที่มีข้อความนะคะสยามมินแบบนี้เลยนะคะเหรียญนี้ราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงหกร้อยบาทโดยประมาณนะคะสวยๆไม่ผ่านใช้อ่ะสวยๆได้แต่ถ้าประมาณอย่างนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยเพราะเขาบินเขาเก่าแล้วเขาบิน ค่ะก็จะได้อยู่ประมาณสามร้อยบาทเนี่ยค่ะเสียสยามินนะคะ เป็นเหรียญครบรอบห้าสิบพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะเหรียญห้าบาท ลูกเสือ เหรียญที่ระลึกค่ะที่ระลึก ครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกค่ะ ครบเจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกนะคะ เป็นเหรียญห้าบาทนิกเกิลเหรียญห้าบาทที่ระลึก ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้อ่ะส่วนด้านหน้าเขาจะเป็นเนี่ยค่ะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ทรงชุด ลูกเสือ อันนี้จะเป็นลูกเสือโลกอะลูกเสือเป็นสากลอะนะ ไม่ใช่ลูกเสือไทยเขาจะมีวาระลูกเสือไทยที่ป้านาถต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเขามีเขามีเหรียญวาระลูกเสือไทยนะคะลูกเสือก็จะมีห้าบาทแล้วก็สิบบาทเนี่ยค่ะ ก็รับซื้อราคาที่สองร้อยบาทร้อยแปดสิบสองร้อยบาทนะคะส่วนส่วนอ่าสิบบาทก็รับค่ะสองร้อยบาทราคาเหรียญละ ก็เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะคะทั้งห้าบาทและก็สิบบาทเหรียญลูกเสือจะจะเป็นตัวติดห้าบาทก็เป็นอันดับสองรองจาก สยามมิน ส่วนสิบบาทก็ อันดับสองรองจากต้นไม้ค่ะ ปีต้นไม้ทุกคนก็จะรู้เนาะเหรียญที่ระลึกปีต้นไม้เป็นเหรียญหายากตัวติดผลิตนะอันดับหนึ่งจริงๆจำนวนผลิตเขาไม่ได้ต่างกันนะคะแต่ด้วยความที่ต้นไม้เขา เขาเป็นเหรียญมีกระแสอะค่ะ ได้รับความนิยม ราคาก็จึงสูง ทุกเหรียญทุกอย่างนะคะ ถ้ามีกระแสความนิยมนะคะ ราคาจะสูงค่ะ เนี่ยห้าบาทลูกเสือสิบบาทลูกเสือ รับซื้อสองร้อยบาท